ครับวันนี้วันที่ 19 เดือน 10 ตุลาคมนะครับ 2563 นะครับ นาแปลงนี้นะครับ เคยใช้โฟทีฉีดไปครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่อายุข้าวอายุ 20 วันนะครับ กำลังฉีดพ่นกันอยู่นู่นนะฮะ ดูความสมบูรณ์ของต้นข้าวแล้ว
ไปได้เบิด
นะฮะดูความสมบูรณ์ของต้นข้าวแล้วต้นใหญ่มากนะครับดู ต้นใหญ่มากครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวครับเป็นข้าวเหนียว แต่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านนี้นะครับเป็นข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้าก็ขอ เป็นข้าวเจ้าครับ หอมมะลินะครับ กำลังเริ่มออกแล้วครับหอมมะลิ ใช้โฟทีเหมือนกันครับฉีดไปครั้งแรกครั้งเดียวเองนะครับ นี่ข้าวเพิ่งออกรวง ฉีดเป็นครั้งที่สอง ฉีดครั้งที่สองเหมือนกันนะครับ โฟทีพลังประสิทธิภาพอีออนนะครับ ฉีดที่นู่นนะครับ แค่ครั้งเดียวนะครับฉีดตั้งแต่ข้าวอายุ 20 วัน นี่คือครั้งที่สองนะครับ เจ้าของนาบอกว่า ข้าวมัน สวยแล้วดีแล้ว แต่ผมบังคับให้ฉีดอีกครั้งนึง เพราะว่ามันจะได้เพิ่ม น้ำหนักเพิ่มรวงเพิ่มประสิทธิภาพข้าวของข้าวนะครับ รวงน้ำหนักจะได้ดีขึ้นนะครับ ครับฉีดได้ครับตอนนี้ยังฉีดได้ครับข้าวถึงข้าวจะออกแล้วก็ยังฉีดได้นะครับโฟที ครับ ขอบคุณมากครับผม รอเก็บผลผลิตต่อไปนะครับจะ มารีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งว่า ประสิทธิภาพของ 4T ดีจริงๆครับขอบคุณมากครับผม สนใจทักได้นะครับ 099 094 7888 ธนกรคุณพรครับผม